คลิปนี้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลเนื้อหาจากเว็บไซต์แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ หากมนุษย์ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของ Kra-Tiiam อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มหาสมุทรยังคงเป็นพื้นที่ปริศนาที่ทั้งน่าหลงใหลและน่าสะพรึงกลัว ทั้งนี้ท้องทะเลยังเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตมากมาย และจากอดีตกาลที่ยาวนานได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับและสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลลึก ซึ่งถูกเล่าขานผ่านตำนานจากหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลก 1. แอสพิโดเชโลน ในช่วงยุคกลางของทวีปยุโรปมีการกล่าวถึงสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ในท้องทะเลที่เรียกกันว่าแอสพิโดเชโลน มันได้รับการอธิบายว่าเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่โตลักษณะคล้ายเต่ายักษ์ที่ใหญ่มหึมาจนผู้คนเข้าใจว่าเป็นเกาะ เดิมทีแล้วชื่อของมันเป็นที่ปรากฏมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคสมัยกรีกจากในคัมภีร์ของกรีกโบราณ ชื่อแอสพิโดเชโลนมาจากคำภาษากรีก คือแอสพิโดที่แปลว่าโลก และเชโลนที่แปลว่าเต่า โดยเน้นที่ขนาดมหึมาและเกราะป้องกัน เปลือกของมันมีลักษณะคล้ายกับภูมิประเทศที่ขรุขระและมีหินโผล่ขึ้นมา ปกคลุมไปด้วยเพรียง สาหร่ายทะเล และสิ่งมีชีวิตในทะเลอื่นๆ ตำนานเล่าว่า แอสพิโดเชโลนมีความสามารถเหนือธรรมชาติในการโน้มน้าวใจชาวเรือ โดยปล่อยกลิ่นคล้ายดอกไม้หอมและเครื่องเทศ ซึ่งหอมเย้ายวนชวนหลงใหล ที่พัดโชยมาตามลมทะเล ส่งถึงลูกเรือที่เหน็ดเหนื่อยซึ่งออกทะเลมาเป็นเวลานาน กลิ่นที่อบอวลไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนชวนหลงใหลดึงดูดพวกเขาให้เข้าไปหามัน เมื่อชาวเรือได้ขึ้นไปบนหลังของแอสพิโดเชโลน มันก็จะจมลงใต้ทะเลขังชาวเรือไว้ภายในเปลือกของมัน 2. ลูดก้า เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ ซึ่งมีลักษณะเด่นในนิทานพื้นบ้านและตำนานของแคริบเบียน เชื่อกันว่าอาศัยอยู่ในน่านน้ำของทะเลแคริบเบียน โดยเฉพาะหมู่เกาะบาฮามาสและบริเวณโดยรอบ ลูดก้ามักถูกอธิบายว่าเป็นสัตว์ประหลาดทะเลหรือสัตว์ลูกผสม โดยผสมผสานลักษณะของปลาหมึกยักษ์และฉลามที่ดุร้าย ว่ากันว่ามีหัวเป็นกระเปาะขนาดใหญ่คล้ายกับปลาหมึก โดยมีหนวดที่บิดงอหลายเส้นยื่นออกมาจากลำตัว หนวดเหล่านี้แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อและมีถ้วยดูดอันทรงพลัง ช่วยให้ลูดก้าจับเหยื่อได้แน่น ร่างกายของลูดก้านั้นใหญ่โตคล้ายกับฉลาม และมีหางอันทรงพลังที่ขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วเหนือผืนน้ำ เชื่อว่าลูดก้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและมีไหวพริบ สามารถล่าสัตว์ได้ทั้งในส่วนลึกของมหาสมุทรและใกล้ผิวน้ำ พวกมันแฝงตัวอยู่ในถ้ำใต้น้ำ รอยแยก และเครือข่ายแนวปะการังอันสลับซับซ้อน ที่กระจายอยู่ทั่วทะเลแคริบเบียน ลูดก้ามีความสามารถในการเปลี่ยนสีของมัน ทำให้มันสามารถกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมและซุ่มโจมตีโดยที่เหยื่อไม่ได้หวาดระแวง 3. ซิลล่า เป็นอสุรกายทะเลที่ปรากฏในตำนานกรีกโบราณ เชื่อว่าซิลล่าอาศัยอยู่ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน บริเวณโขดหินแถบช่องแคบเมสซีนา ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเกาะซิซิลีและอิตาลี ซิลล่ามีรูปร่างที่สูงใหญ่มหึมา ร่างกายท่อนบนของเธอเป็นรูปลักษณ์ของหญิงสาวสวย มีผิวขาวใสและผมยาวสลวย กลางลำตัวของซิลล่าแตกหน่อเป็นกลุ่มหัวสุนัขที่น่าสยดสยองหกหัว ดวงตาของหัวเหล่านี้ลุกเป็นไฟ แต่ละหัวมีเขี้ยวแหลมคมและส่งเสียงคำรามอย่างดุร้าย ท่อนล่างขาของเธอกลายเป็นหนวดยาว 12 อันที่เหมือนงูและบิดขดไปมา ขาแต่ละอันสามารถยืดหดได้และฉกจับเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว ซิลล่าเป็นที่รู้จักจากความหิวกระหายของเธอ เมื่อเรือแล่นผ่านถ้ำของเธอ เธอจะฉกกะลาสีจากเรือของพวกเขา โดยใช้หัวจำนวนมากของเธอและกินพวกเขา ขาที่เหมือนงวงของเธอยื่นออกไปจับเหยื่อด้วยความเร็วและแม่นยำสูง ทำให้ลูกเรือยากที่จะรอดพ้นจากเงื้อมือของเธอ หัวสุนัขทั้งหกของเธอจะตะครุบทุกสิ่งที่อยู่ใกล้ ทำให้เธอเป็นอสูรร้ายที่น่ากลัวอย่างแท้จริง 4. คัวลูพาลิก ในตำนานชาวเอสกิโม คัวลูพาลิกเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลน้ำแข็ง ในน่านน้ำชายฝั่งอาร์กติก พื้นที่ทางตอนเหนือของ阿拉สก้าและแคนาดา คัวลูพาลิกถูกพรรณนาว่า เป็นตัวประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์มีผิวหนังสีเขียวเป็นเกล็ดและเป็นหลุมเป็นบ่อ พวกมันมีผมยาวและมีครีบโผล่ออกมาจากหลังหัว สันหลัง และลำตัว มือและเท้าของพวกมันเป็นพังผืดแต่มีกรงเล็บไว้สำหรับล่าเหยื่อ ตัวมีกลิ่นเหม็นเหมือนกำมะถัน คัวลูพาลิกออกล่าตามพื้นน้ำแข็ง ลักพาตัวเด็กที่หลงเข้ามาใกล้เกินไป พวกมันดึงดูดเด็กๆเข้าหามันด้วยการฮัมเพลงที่เย้ายวนใจอย่างทรงพลังไปในทิศทางของพวกเขา และเมื่อเด็กๆเข้ามาใกล้ คัวลูพาลิกจะคว้าตัวเด็กๆด้วยอมูติและวิ่งหนีไปพร้อมกับเด็ก พวกมันพาเด็กไปที่ถ้ำของมันทำให้เด็กหลับใหล และดูดกินพลังแห่งความเยาว์วัยของพวกเขา 5. อาโคโรคามุย เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานจากนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น กล่าวกันว่าอาศัยอยู่ในน่านน้ำของมหาสมุทรแปซิฟิก และคาดว่าน่าจะแฝงตัวอยู่ในอ่าวอุจิอุระในฮอกไกโด ชื่ออะโคโรคามุยมีต้นกำเนิดมาจากภาษาไอนุของชนพื้นเมืองในเกาะฮอกไกโด ซึ่งแปลว่าปีศาจนิ้วยาวหรือปลาสีแดง อะโคโรคามุยมีขนาดมหึมา มีรูปร่างคล้ายปลาหมึกขนาดใหญ่ ถูกพรรณนาว่ามีเนื้อเจนใสที่เปล่งแสงเรืองแสงระยิบระยับในน้ำ มีหนวดสีแดงยาวที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมทั่วร่างกาย หนวดมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้สามารถยืดยาวยื่นออกไปจับเหยื่อได้อย่างว่องไว มันมีความสามารถในการเปลี่ยนสีของผิวหนัง อำพรางตัวกับสภาพแวดล้อมได้อย่างกลมกลืน ตามตำนานการเผชิญหน้ากับอะโคโรคามุยเป็นเรื่องที่หาได้ยาก แต่ผู้ที่อ้างว่าได้เห็นสัตว์ชนิดนี้ได้อธิบายถึงพฤติกรรมและลักษณะเฉพาะต่างๆ ว่ากันว่ามันสามารถเปล่งแสงเจิดจ้า ทำให้เหยื่อหรือผู้ที่เข้ามาใกล้เกินไปต้องตาพร่ามัว และใช้หนวดที่ทรงพลังดักจับเหยื่อแล้วลากพวกเขาลงไปใต้ทะเลลึก 6. ไซเรนนาชิโลตา เป็นสัตว์ในตำนานที่น่าหลงใหล ซึ่งมีรากฐานมาจากนิทานพื้นบ้านของชาวชิโลเต้แห่งชิโลเอ ซึ่งเป็นหมู่เกาะทางตอนใต้ของชิลี ไซเรนนาเป็นสัตว์ที่มีความสวยงามและมีเสน่ห์เป็นพิเศษ ตามตำนานเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าหลงใหลอาศัยอยู่ในผืนน้ำบริสุทธิ์รอบเกาะชิโลเอ ไซเรนนาถูกพรรณนาว่ามีร่างกายท่อนบนเป็นผู้หญิงผมยาวสลวยที่เข้ากับสีของน้ำทะเล ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปร่างกายของเธอจะเปลี่ยนเป็นหางที่เหมือนหางปลา เปล่งประกายด้วยเกล็ดสีรุ้งที่สะท้อนสีสันของมหาสมุทร หางของเธอทรงพลังและคล่องตัว ช่วยให้เธอเคลื่อนไหวในน้ำได้อย่างสง่างามและว่องไว คุณลักษณะที่พิเศษที่สุดของไซเรนนาคือเสียงร้องที่มีเสน่ห์ เพลงของเธอได้รับการกล่าวขานว่ามีความไพเราะที่เหนือโลก ตำนานเล่าว่าไซเรนนามักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ในช่วงคืนเดือนหงาย เสียงที่ไม่มีที่มาของพวกเธอจะประสานกันเป็นซิมโฟนีที่ก้องไปทั่วชายฝั่งของชาโลเอ เพลงของพวกเธอจะดึงชาวประมง กะลาสีเรือ และนักเดินทางพเนจรมาที่ชายทะเล และดึงดูดพวกเขาให้ออกทะเลอย่างไม่อาจต้านทานได้ ผู้ที่ยอมจำนนต่อเสน่ห์ของเพลงของไซเรนนา พวกเขาจะถูกบังคับให้ติดตามเธอเข้าไปในส่วนลึกของทะเล และจะถูกทำให้กลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตในทะเล 7. ชาลิบดิส เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานจากเทพนิยายกรีก เป็นที่รู้จักจากเรื่องราวของโอดิสซิอุสและการเดินทางกลับบ้านของเขา ตามบทกวีมหากาพย์ของโฮเมอร์เรื่องดิโอดิเซ่ ชาลิบดิสอาศัยอยู่ในช่องแคบเมสซีนา ซึ่งเป็นช่องแคบของน้ำระหว่างอิตาลีและซิซิลี ชาลิบดิสมักถูกพรรณนาว่าเป็นสัตว์ประหลาดน้ำวนขนาดใหญ่หรือสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ ที่อาศัยอยู่ในช่องแคบ มีลักษณะเป็นวังวนหรือกระแสน้ำวนขนาดมหึมา แทนที่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่จับต้องได้ ซึ่งมักถูกอธิบายว่าเป็นมวลน้ำที่หมุนวนด้วยพลังดูดมหาศาลที่มีขนาดมหึมา บางตำนานกล่าวถึงชาลิบดิสว่ามีลักษณะเป็นปากอันใหญ่โต ที่เต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม และลำคอที่เป็นโพรงซึ่งดูเหมือนจะนำไปสู่ส่วนลึกสุดของท้องทะเล ตามตำนานกล่าวว่า ชาลิบดิสมีชื่อเสียงในด้านความสามารถในการสร้างกระแสน้ำวน อันทรงพลังและมีขนาดใหญ่มหึมาที่ก่อตัวขึ้นบนผิวน้ำทะเล กระแสน้ำวนเหล่านี้สามารถกลืนเรือได้ทั้งลำ ก่อให้เกิดภัยพิบัติทางทะเลที่รุนแรง 8. เนสซี หรือที่รู้จักกันในชื่อสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ว่ากันว่าอาศัยอยู่ในล็อกเนส ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ในที่ราบสูงสกอตแลนด์ เนสซีเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายเพนซิโอซอร์ ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานทางทะเลที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งอาศัยอยู่ในยุคเมโสโซอิก โดยมีบันทึกแรกสุดเกี่ยวกับสัตว์ร้ายตัวนี้ ปรากฏในหนังสือชีวประวัติของเซนต์โคลัมบา ซึ่งเป็นนักบุญชาวไอริชที่เขียนขึ้นในศตวรรษที่ 7 โดยทั่วไปแล้วเนสซีเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่โต มีความยาวตั้งแต่ 20-40 ฟุต รูปร่างคล้ายอูฐมีลักษณะคอยาว หลังค่อม และมีเท้าที่เป็นพังผืดเหมือนเท้ากบ บางคนเชื่อว่าเนสซีอาจเป็นประชากรที่ยังคงมีชีวิตของเพนซิโอซอร์ที่รอดพ้นจากการสูญพันธุ์ บ้างก็กล่าวว่าอาจเป็นปลาไหลหรือปลาสเตอร์เจียนขนาดใหญ่ที่ไม่ทราบชนิด ชื่อเสียงของเนสซีอยู่เหนือสถานะที่เป็นตำนาน และฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมสมัยนิยมอย่างลึกซึ้ง เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังสือ ภาพยนตร์ สารคดี และแม้แต่พิพิธภัณฑ์ สิ่งมีชีวิตนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของนิทานพื้นบ้านของสกอตแลนด์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่หวังว่าจะได้เห็นสัตว์ประหลาดชนิดนี้ 9. เลวีอาธาน เป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับทะเลลึก มีการกล่าวถึงในตำราและตำนานโบราณต่างๆ การพรรณนาถึงเลวีอาธานนั้นแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและช่วงเวลาต่างๆ แต่โดยทั่วไปแล้วมักถูกพรรณนาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและทรงพลังซึ่งอาศัยอยู่ในส่วนลึกที่มืดมนที่สุดของมหาสมุทร ตามตำนานเลวีอาธานเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายมังกรหรืองูขนาดใหญ่ มีรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัว มีลำตัวยาวและขดเคี้ยวโดยมีเกล็ดหรือแผ่นเกาะสีน้ำเงินเข้ม สีเขียว หรือเฉดสีเมทัลลิกที่เปล่งประกายเรืองแสงระยิบระยับในความมืดมิดใต้ท้องทะเล และมีดวงตาที่ลุกดั่งเปลวไฟ เลวีอาธานมักจะถูกมองว่าเป็นสัตว์ร้ายขนาดมหึมาและน่าเกรงขาม ซึ่งเกี่ยวข้องกับพลังอันยิ่งใหญ่ การทำลายล้าง และความลึกลับของท้องทะเลลึก พลังและความสามารถในการทำลายล้างของเลวีอาธานนั้น ว่ากันว่ามีความสามารถในการเรียกพายุขนาดใหญ่ ชักคลื่นยักษ์ที่ทำลายล้าง หรือแม้แต่เขย่าฐานรากของโลกด้วยการเคลื่อนไหวของมัน กล่าวกันว่าเรือที่กล้าข้ามเส้นทางจะถูกบดขยี้หรือกลืนเข้าไปทั้งลำด้วยกรามขนาดมหึมา 10 คราเคน เรื่องเล่าของคราเคนได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จากตำนานสแกนดิเนเวียและนอร์โบราณ กล่าวกันว่าคราเคนอาศัยอยู่ในมหาสมุทรลึก แฝงตัวอยู่ในส่วนที่มืดที่สุดและห่างไกลที่สุดของท้องทะเล ในน่านน้ำนอกชายฝั่งของนอร์เวย์และกรีนแลนด์ รูปร่างของคราเคนถูกพรรณนาว่ามีลักษณะคล้ายกับปลาหมึกยักษ์ รูปร่างยาวเป็นทรงกระบอก มีผิวหนังหยาบกร้านปกคลุมไปด้วยเพรียงและเกล็ด หัวของมันเป็นกระเปาะที่แยกออกจากลำตัวอย่างชัดเจน และมีดวงตาใหญ่โตที่เปล่งประกายแวววาว ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของคราเคนคือหนวดที่ยาวและทรงพลัง หนวดของมันมีกล้ามเนื้อยืดหยุ่นที่ปลายหนวดมีถ้วยดูดและตะขอที่แหลมคมที่ใช้ในการจับเหยื่อ คราเคนมีจะงอยปากที่แหลมคมอยู่ตรงกลางหนวดซึ่งสามารถบดและฉีกเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ ตลอดประวัติศาสตร์คราเคนได้ถูกบันทึกไว้ในจินตนาการของนักเดินเรือ เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับความกล้าหาญ การผจญภัย และการเอาชีวิตรอด มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เล่าขานในนิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับการเดินเรือ วรรณกรรม และแม้แต่ภาพศิลปะ สิ่งมีชีวิตนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของความลึกที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ของมหาสมุทร และสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ภายใน เสน่ห์ของท้องทะเลลึกและสิ่งมีชีวิตลึกลับใต้ทะเล ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนเสมอมา เมื่อใดที่เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้า และสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับมหาสมุทรได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก็คงมีความเป็นไปได้ว่า เราจะค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ๆ และไม่ธรรมดา ซึ่งอาจจะคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ถูกเล่าขานผ่านรุ่นสู่รุ่น สำหรับวันนี้ Kra-Tiiam ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiam หมาต่างดาว Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ